ยุติรื้อฟื้นการปิดตำนานเขื่อนแก่งเสือเต้น
อย่าคิดว่านายกคนก่อนหมดไปแล้วว่าจะไม่มีคนไหนที่จะมาขึ้นมาซ้อน อันนี้ก็ยืนยันได้เลยว่าจะต่อสู้ต่อไป แล้วก็จะปกป้องผืนป่าสักทองแห่งนี้
ขอให้สร้างเขื่อนนะครับ คนแพร่ก็ฝากถึงคนแพร่เหนือเห็นใจคนสุโขทัยพิษโลกพิจิตรบ้างนะครับทุกปีครับรับภาระทุกปี
ถึงเวลาที่ต้องมาคุยเรื่องแก่งเสือเต้นกันอย่างจริงจังนะครับที่ผ่านมาเนี่ยทำอะไรไม่ได้สร้างอะไรไม่ได้เพราะก็ยังมีความเห็นที่แตกต่างสองฝ่าย
ทุกครั้งนะคะหลังจากที่เกิดน้ำท่วมโดยเฉพาะที่สุโขทัยแล้วก็แพร่ก็จะมีการพูดถึงกระแสของการปลุกแก่งเสือเต้นขึ้นมาอีกครั้งนะคะซึ่งต้องบอกแหละค่ะว่า สี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาเราก็พยายามที่จะยกให้เห็นถึงข้อดีข้อเสียรวมไปถึงการมีทางเลือกและข้อเสนออื่นๆอีกหรือไม่แต่ดูเหมือนเวลานี้ภาคการเมืองก็ดูเหมือนออกมา action ว่าจะสนับสนุนเรื่องนี้แต่ว่าวันนี้ค่ะเราจะชวนกันคุยแล้วก็เจาะดูข้อมูลถึงการชั่งน้ำหนักนะคะว่าในเวลานี้ถ้าเราไม่เถียงกันเรื่องเอาไม่เอาแต่จะมีทางเลือกอื่นที่ชาวบ้านเขาทำไว้แล้วหรือเปล่าร่วมกันวิเคราะห์ต่อกับคุณนิตยากิรติเสริมสินค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะคุณเอิญคะหลังจากที่ผ่านมากระแสเนี่ยปลุกกระแสกันกระหน่ำเลยทีเดียวดิฉันอยากตั้งคำถามนะคะหลายคนสอบถามกันเข้ามาว่าคุยกันแล้วหรือยังนะคะหน่วยงานรัฐคุยกับราชการหรือยังคุยกับคนในพื้นที่หรือยังอาจจะคุยเป็นในเชิงของการวิจัยนะคะก่อนหน้านี้ซึ่งจริงๆแล้วมันมีโครงการหลายโครงการนะคะที่ลงไปสนับสนุนของคนในพื้นที่รวมถึงการสร้างมีส่วนร่วมด้วยนะคะแต่ข้อถกเถียงนี้นะคะหลายฝ่ายนั้นนะคะออกมาพูดถึงกันค่อนข้างหนาหูค่ะโดยเฉพาะในส่วนของเพจของคนอนุรักษ์ที่ออกมาโพสต์นะคะเกี่ยวกับข้อเสนอกับวิพากษ์วิจารณ์นะคะการตั้งคำถามว่าหากสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้นต้นไม้ขนาดใหญ่จะถูกทำลายกว่าสองล้านต้นถ้ารวมต้นขนาดเล็กจะมีมากกว่าหกสิบล้านต้นรณรงค์การปลูกกันอีกร้อยปีก็ไม่ได้หกสิบล้านต้นนะคะซึ่งผู้ที่ออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะทั้งในมุมมองที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยค่ะซึ่งจริงๆแล้วนะคะต้องบอกว่าข้อถกเถียงที่ว่านี้นะคะก็ถือว่านะคะเกิดขึ้นภายหลังจากที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ตรวจสอบน้ำท่วมในภาคเหนือโดยบอกว่าถึงเวลาที่จะต้องพูดเรื่องนี้อย่างจริงจังและเตรียมเสนอให้คณะรัฐมนตรีนะคะครม.พิจารณาการทำการศึกษารอบด้านอีกครั้งเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมจังหวัดแพร่และสุโขทัยพร้อมกับประสานเวอร์แวงและมองว่าเวลาที่จะต้องพูดถึงเรื่องของแก่งเสือเต้นอย่างจริงจังที่ผ่านมาทำอะไรไม่ได้เพราะยังมีความเห็นต่างนะคะทั้งสองฝ่ายระหว่างชาวบ้านที่ยังคงเผชิญกับน้ำหลากน้ำขังและอีกมุมหนึ่งนะคะสิ่งแวดล้อมก็คงไม่มีสิ่งใดที่จะต้องสำคัญไปกว่านั้นก็คือเรื่องของการที่จะต้องดูเรื่องของผลกระทบและเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นนะคะสำคัญที่จะต้องมีการพิจารณาอย่างถ่องแท้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ นายสมศักดิ์เทพสุทินนะคะรัฐมนตรีว่าการสาธารณสุขก็กล่าวนะคะตอบกลับกลุ่มต้านเขื่อนแก่งเสือเต้นเลยค่ะว่าอย่าเพิ่งใจแคบจ้องค้านเผาหุ่นตนทุกครั้งที่มีกระแสวอนเห็นใจคนสุโขทัยต้องย้ายถิ่นฐานหนีหมดเพราะว่าสู้น้ำไม่ไหว
ค่ะจริงๆแล้วนะคะการสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้นนั้นถูกผลักดันมาแล้วในหลายรัฐบาลนะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ภายใต้มติคณะรัฐมนตรีมอบหมายให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยศึกษาความเหมาะสมของโครงการโดยในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง กพฟนะคะโอนให้กรมชลประทานศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ชาวบ้านในพื้นที่รวมตัวชุมนุมให้ยกเลิกโครงการคณะรัฐมนตรีจึงมีมติชะลอออกไปก่อนค่ะ
หลังจากนั้นค่ะในรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะพลตรีสนั่นขจรประสาทรองนายกรัฐมนตรีขณะนั้นก็ผลักดันโครงการอีกครั้งแต่ก็เผชิญกับเสียงคัดค้าน
ค่ะจริงๆแล้วนะคะหลังน้ำท่วมใหญ่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็หยิบโครงการนี้ขึ้นมาศึกษาโดยโครงการสร้างเขื่อนแม่น้ำยมหรือโครงการแก่งเสือเต้นในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแม่ยมมีรายงานการประเมินด้วยนะคะว่าเรื่องของผลกระทบสิ่งแวดล้อมทั้งเรื่องของการสูญเสียพื้นที่ป่าและผลกระทบกับวิถีชีวิตชาวบ้านนับพันครอบครัวทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ออกมาคัดค้านแล้วก็เคลื่อนไหวต่อต้านมายาวนานกว่า สามสิบห้า ปีแล้วก็ถูกหยิบยกพูดอีกครั้งหนึ่งนะคะท่ามกลางน้ำท่วมภาคเหนือในปีนี้เองค่ะค่ะพอเห็นในลักษณะของการที่มีน้ำท่วมทุกครั้งเนี่ยหยิบยกขึ้นมาทุกครั้งนะคะจริงๆแล้วโครงการนี้ก็มักจะเกิดขึ้นเมื่อน้ำท่วมสุโขทัยนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะแต่เห็นว่ามันมีข้อมูลก็ออกมายืนยันหลายครั้งแล้วนะคะมีงานวิจัยออกมาแล้วว่าถ้าเกิดว่าเราสร้างเขื่อนจริงๆมันก็ต้องมีปัจจัยในการดูว่าเอ๊ะเวลาฝนตกถ้ามันไม่ลงเขื่อนมันจะแก้ได้ไหมแล้วมันเหมือนมีข้อมูลที่เปิดเผยออกมาจากทางฝั่งอนุรักษ์เขาก็บอกว่าถ้าสร้างเขื่อนแล้วเนี่ยจริงๆแล้วน้ำจากสุโขทัยที่จะไปที่เขื่อนเนี่ยจริงๆมันน้อยนิดเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองแต่ว่าสำหรับคนแพร่อาจจะช่วยได้มากหน่อย
ตอนนี้นะคะดิฉันต้องบอกทางด้านของเอ่อคุณผู้ชมด้วยนะคะว่าเราต้องมองหลายมิติค่ะมิติงานวิจัยใช่อย่างที่เอิญบอกนะคะแล้วก็มิติในเรื่องของความแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศตอนนี้ไม่เหมือนเดิมบางทีถ้าสร้างเขื่อนขนาดใหญ่หรืออ่างขนาดเล็กกระจายหลายพื้นที่อาจจะรองรับน้ำได้จริงแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเวลานี้เราต้องดูเรื่องของการมีส่วนร่วมด้วยเพราะคนเราจะอยู่ด้วยกันไม่ใช่เพียงแค่ว่าจะสร้างโครงการขนาดใหญ่ตามงบประมาณที่เยอะตามจำนวนที่เสนอครม.เพราะมันยังต้องมองประชาชนในพื้นที่เป็นสำคัญอาทีนี้ค่ะดิฉันจะชวนมาดูนะคะว่าถ้าหากว่าเราสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้นแล้วนะคะมันจะมีผลดีผลเสียเป็นอย่างไรบ้างนะคะเนื่องจากว่าคนในพื้นที่ตอนนี้นะคะหลายพื้นที่ก่อนหน้านี้ก็มีการพูดถึงบ่อยเหมือนกันค่ะว่าเมื่อเกิดน้ำท่วมนะคะคนทางฝั่งที่ถูกท่วมก็มักยอมรับว่าก็อยากได้อ่างเก็บน้ำเพื่อลดผลกระทบในเรื่องของการแก้ปัญหาน้ำท่วมให้บรรลุเป้าแต่ที่ผ่านมานะคะยุคสมัยมันเปลี่ยนไปการจัดการน้ำนะคะก็อาจจะไม่ใช่แค่การจัดการน้ำเพียงอย่างเดียวสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ก็เช่นเดียวกันก็อาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้ายนะคะวันนี้ดิฉันก็เลยอยากจะชวนคุณผู้ชมนะคะมาดูผลดีผลเสียสำหรับการสร้างเขื่อนนะคะเกิดแก่งเสือเต้นถ้าหากว่าสร้างกับไม่สร้างจะมีข้อคิดนะคะแล้วก็ข้อดีข้อเสียอย่างไรรวมถึงข้อเสนออันดับแรกเลยนะคะต้องบอกว่าถ้าหากว่าสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้นนี่เป็นข้อมูลนะคะจากอดีตรองนายกรัฐมนตรีและอดีตปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็คือนายปลอดประสบสุรัสวดีได้บอกเอาไว้แบบนี้นะคะว่าจะมีแหล่งท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นนะคะซึ่งก็แน่นอนเพราะว่าถ้าสร้างเขื่อนก็ต้องมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะคะถัดมาเขื่อนสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ส่วนใหญ่แล้วประเทศไทยผลิตกระแสไฟฟ้าเนี่ยเราก็ซื้อส่วนใหญ่นะคะอาจจะไม่ได้มาจากเขื่อนต่อไปค่ะการจัดการน้ำที่ว่านี้ก็คือจะสามารถจัดการน้ำได้นะคะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ อืม
ห้าพัน ล้านลูกบาศก์เมตรแล้วก็จะมีพันธุ์ป่าเพิ่มมากขึ้นนะคะรวมถึงน้ำใต้ดินอาจจะเพิ่มขึ้นเพราะว่ามีเขื่อนใกล้ๆนั่นเองนะคะต่อมานะคะมาดูในเรื่องของผลกระทบที่จะเกิดขึ้นถ้าหากว่ามีการสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้นคุณผู้ชมดูไปพร้อมกันว่าเปรียบเทียบกันดูว่าได้กับเสียเป็นอย่างไรนะคะข้อเสียที่จะได้ก็คือว่างบประมาณที่เราจะต้องสูญเสียในการสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้นอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้าหมื่น ล้านบาทนะคะแล้วน้ำนะคะถ้าสร้างไปแล้วจะมีเรื่องของน้ำท่วมกลางอุทยานแห่งชาติแม่ยมจำนวนกว่า สี่หมื่นหกร้อยยี่สิบห้า ไร่นะคะ ก็ถือว่าเป็นความสูญเสียนะคะค่อนข้างสูงและที่สำคัญหลายคนก็รู้กันดีว่าตรงนั้นเป็นป่าสักทองขนาดใหญ่และดีที่สุดของประเทศไทยเราก็อาจจะสูญเสียป่าสักทองอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน ไร่นะคะซึ่งคิดเป็นมูลค่าแล้วก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านกว่าบาทนะคะส่วนทางด้านของชาวบ้านในพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ หมู่บ้านกระทบจำนวนทั้งหมด หนึ่งพัน กว่าครอบครัวดูเหมือนเป็นน้อยนิดแต่บ้านคือชีวิตจิตใจที่ดินคือที่ทำกินในการหล่อเลี้ยงชีวิตถัดมาการผลิตกระแสไฟฟ้าจากงานวิจัยนะคะซึ่งข้อมูลชุดนี้ได้มาจากกลุ่มราชราษฎรรักป่าแม่ยมสมาคมแม่น้ำเพื่อชีวิตและเครือข่ายลุ่มน้ำภาคเหนือเขาจัดเก็บเอาไว้เขาก็บอกเอาไว้ว่าการผลิตกระแสไฟฟ้าได้น้อยมากแล้วก็ในเรื่องข้อมูลของความปลอดภัยเขื่อนเรื่องแผ่นดินไหวก็จะต้องมีการสำรวจอีกครั้งเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกับแนวรอยเลื่อนด้วยนะคะซึ่งอาจจะต้องมาคิดดูกันอีกทีรวมถึงที่สำคัญที่สุดก็คือว่าถ้าสร้างเขื่อนแล้วความขัดแย้งของประชาชนมีแน่นอนแต่อย่างน้อยๆคนในพื้นที่บอกเอาไว้ว่ามันมีข้อเสนอนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในณปัจจุบันนี้มันไปถึงไหนแล้วไปมากน้อยแค่ไหนรัฐบาลอาจจะต้องตามต่อนะคะเพราะว่ามันมีข้อมูลในชุดข้อมูลอยู่แล้วว่าตอนนี้มันมีโครงการเสเอียบโมเดลนะคะในพื้นที่ในการจัดการน้ำท่วมน้ำแล้งอยู่แล้วซึ่งเขาทำอยู่แล้วนะคะแต่ว่ายังทำไม่เสร็จต้องรออนุมัติงบประมาณจากคอรอมออีกครั้งหนึ่งว่าท่านจะมองเห็นว่าโครงการขนาดเล็กขนาดกลางนี้จะเหมาะสมนะคะในการที่จะให้งบประมาณมาทำหรือไม่ถัดมาค่ะการสร้าง การสร้างอ่างขนาดเล็กขนาดกลางค่ะ ปัจจุบันนี้รอรัฐค่ะ แล้วการบริหารจัดการน้ำท่วมที่นี่เขาสร้างความร่วมมือและคุยกันเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่สูญเสียที่ดิน ไม่สูญเสียป่านั่นเองค่ะ มาดูทางด้านของมุมมองของนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ ก็คือว่าทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์สิตรางนะคะ ท่านบอกเอาไว้ว่านะคะ ถ้าหากว่ามีการสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้นเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยอาจจะสูญเสียป่า แต่ที่สำคัญน้ำที่บอกว่าจะไปท่วมสุโขทัยอาจจะไม่เป็นเช่นนั้นนะคะ เพราะว่าน้ำที่ท่วมสุโขทัยกับการสร้างอ่างมันไม่สอดคล้องกันนะคะ เพราะน้ำที่จะไหลไปสุโขทัยมีเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ
บอกชื่อมาเลยก็ได้คือแก่งเสือเต้น แล้วเราก็วิเคราะห์กันมาตั้งหลายคนตั้งหลายสำนักแล้วว่าต่อให้มีแก่งเสือเต้นเนี่ยสุโขทัยก็ท่วมอยู่ดีนะคะ มันก็โอเคมันก็ กักกักเก็บน้ำได้ปริมาณนึง แต่น้ำมันไม่ได้มาจากทางนั้นทุกปีไง ปีที่แล้วมันก็ไม่ได้มาจากทางนั้น แล้วปีต่อๆไปสมมุติมันไม่ได้มาจากทางนั้น มันก็ท่วมอีก แล้วแล้วแล้วเราจะแลกเหรอ
ทางด้านของรองศาสตราจารย์สุทธิศักดิ์สรลำนะคะ ก็ออกมาเปิดเผยว่าแม้จะสร้างเขื่อนขนาดใหญ่จะรองรับได้มาก แต่ต้องมองบริบทรอบด้าน ทั้งเรื่องของความร่วมมือการจัดการน้ำในพื้นที่เป็นส่วนใหญ่ค่ะ
แต่ประเด็นของแก่งเสือเต้นนี้เนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะคือถึงแม้ว่าในเชิงของหลักการเนี่ยมันจะถูกนะฮะแต่ว่าในเชิงของหลักการอีกหลักการหนึ่งคือทางสังคมเนี่ยมันเปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนจากอ่างใหญ่ๆเนี่ยเป็นอ่างขนาดกลาง นะครับนะฮะที่มันพอที่จะช่วยเรื่องของเกษตรกรรมเรื่องของการประทังน้ำท่วมนะครับนะฮะในพื้นที่พูดง่ายๆว่าเจาะไปในเชิงพื้นที่มากขึ้น นะครับนะฮะซึ่งผมคิดว่า ทางทางท้องถิ่นนะครับทางพี่น้องเสเอียบนะฮะรวมถึงทางกรมชลประทานเนี่ยนะฮะก็ก็ใช้กระบวนการที่น่าผมว่าผมคิดว่าเป็นกระบวนการตัวอย่างทีเดียวนะฮะทั้งทุกฝ่ายเนี่ยก็คุยกัน หลังจากที่เราก็คงทราบกันดีนะครับว่าแก่งเสือเต้นเนี่ยก็มีความรุนแรงในเรื่องของการปะทะกันมาพอสมควรนะฮะแต่หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มาคุยกันในรอบสิบปีที่ผ่านมานะครับซึ่งผมคิดว่าการที่จะยกแก่งเสือเต้นขึ้นมาเนี่ยเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับนะฮะในเรื่องของสัญญาในทางสังคม
มีโครงการอยู่แล้วแต่ยังอยากทำโครงการใหญ่ๆนะคะ
ค่ะเสเอียบโมเดลเนี่ยตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าหลายๆฝ่ายก็ดูเหมือนว่ามันเป็นการส่งเสริมแนวคิดของชาวบ้านและที่สำคัญเขาลุกขึ้นมามีส่วนร่วมด้วยเสเอียบโมเดลถ้าเราดูสถานการณ์ในเวลานี้พอที่จะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ตอนนี้เสเอียบโมเดลกำลังเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น แต่ถ้าหากว่าสร้างอ่างเล็กอ่างใหญ่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะสามารถรองรับน้ำแล้วก็ตัดทางน้ำที่จะไปท่วมสุโขทัยได้ด้วย เดี๋ยวลองไปดูกันนะคะว่าในพื้นที่เสเอียบโมเดลนั้นเขามีการจัดการน้ำอย่างไรและแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งได้อย่างไงค่ะ บริเวณนี้คือไร่ข้าวโพดในตำบลสะเอียบ อำเภอสอง จังหวัดแพร่ ที่เคยขาดแคลนน้ำอย่างหนัก จนทำให้ข้าวโพดเสียหาย ชาวบ้านจึงร้องขอไปยังกรมชลประทาน ให้สร้างอ่างเก็บน้ำเพิ่ม นำมาซึ่งแผนเตรียมก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยเป้า และอ่างเก็บน้ำแม่สะกึนสอง ในโครงการสะเอียบโมเดล ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อรับมือกับปัญหาภัยแล้ง น้ำท่วมจากภาวะโลกเดือดที่ทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น
อาจารย์หมู่บ้านที่มายืนตรงนี้กำลังรอคอยความช่วยเหลือทางรัฐอยู่ เนื่องจากว่า ฝนแรงมันแรงมาก หาที่น้ำจะมา กินนะใช้ก็ไม่มี ถ้าหน้าฝนก็มีเยอะอีก และเราไม่มีหนทางที่เราจะไปเก็บเก็บเอาน้ำไว้
ตรงที่ทำไร่ข้าวโพดที่ทำไร่ตรงโน้นก็น้ำถึงหมดเลย แต่ตรงโน้นตรงที่บนเขาตรงนั้นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่ถึงนะครับ แต่ถ้าแม่สะกืนสองเข้ามาที่ไอ้สำรวจนี่สองข้างสองฝั่งนี่ตรงโน้นเป็นน้ำหมดเลยครับ ได้ใช้น้ำหมด
นายกอบต.สะเอียบบอกว่าเขาเคยเป็นคณะกรรมการคัดค้านการสร้างเขื่อนมาก่อน แต่เมื่อมีการศึกษาสะเอียบโมเดลร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและภาควิชาการทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง จากที่ชาวบ้านเคยขัดแย้งกับกรมชลประทาน ก็กลับกลายมาเป็นความร่วมมือในการพัฒนาแหล่งน้ำ จนสามารถช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำของชาวบ้านอย่างได้ผล
จากอดีตที่เป็นประธานคณะกรรมการคัดค้านการสร้างเขื่อน นะฮะคัดค้านการสร้างเขื่อนคือคัดค้านการสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้น ทุกเขื่อนแต่หลังจากนั้นมาเราก็ เข้ามารับผลกระทบและได้คำเสนอแนะจากหน่วยงานต่างๆว่าการสร้างเขื่อนมันก็ไม่สมควรดี เรามาทำแบบ เป็นของตัวเองเลยได้ไหม เป็นของตำบลเลยได้ไหม ก็เลยมีการกรณีศึกษาของสะเอียบโมเดลขึ้น
ตามที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าได้เคยกล่าวไว้นะครับเป็นพระราชดำริของพระองค์ก็คือเก็บกักน้ำที่มีมากไว้ในฤดูฝน เพื่อเป็นการบรรเทาอุทกภัย แล้วนำน้ำที่เก็บกักไว้มาใช้ในการแก้ไขปัญหาภัยแล้ง แล้วก็จะเติมอีกนิดนึงว่าการเก็บกักเนี่ยจะต้องคำนึงในสี่ด้าน ก็คือทั้งด้านวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมสังคมและเกษตรศาสตร์โดยเฉพาะด้านสิ่งแวดล้อมกับด้านสังคมครับเพราะว่าไม่งั้นเองถ้าเกิดคนในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนโอกาสที่จะเกิดโครงการก็คงยาก
ปัจจุบันโครงการสะเอียบโมเดลประกอบด้วยโครงการอ่างเก็บน้ำแม่สะกึนสอง มีความจุที่ระดับเก็บกักปกติ สิบเก้าจุดหกเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร และอ่างเก็บน้ำห้วยเป้า มีความจุที่ระดับเก็บกักปกติ สองจุดสามห้า ล้านลูกบาศก์เมตร สามารถส่งน้ำให้พื้นที่เพาะปลูกรวมสองโครงการ ประมาณ หนึ่งหมื่นสองร้อยห้าสิบ ไร่ ซึ่งมีแผนจะก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับอ่างเก็บน้ำแม่สะกึนสอง และปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ สำหรับอ่างเก็บน้ำห้วยเป้า
เราจะนำข้อมูลทั้งหมดที่เรามีอยู่เนี่ยเสนอคอรอมอเสนอรัฐบาลเพื่อของงบประมาณ ดังนั้น ถ้าเราเสร็จเร็วนะครับไม่มีปัญหา แล้วก็รัฐบาลให้เนี่ยคาดว่าเราจะได้งบประมาณมาก่อสร้างเนี่ยหกเก้าถึงเจ็ดศูนย์นะครับเราสามารถดำเนินการก่อสร้างได้เพราะฉะนั้น เราก็จะจัดอันดับคือแม่สกึนสองก่อนและหลังจากนั้นเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองเราก็ดำเนินการ ห้วยเป้าต่อ
จังหวัดแพร่มีประชากรอยู่ประมาณ สี่แสนสามหมื่น คน และมีพื้นที่เกษตรกว่า แปดแสน ไร่ มีความต้องการการใช้น้ำทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันยี่สิบเจ็ดจุดสามสอง ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี แต่สามารถกักเก็บน้ำได้เพียง หนึ่งร้อยแปดสิบหกจุดห้าสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร หรือน้อยกว่าความต้องการใช้น้ำทั้งหมดกว่า ห้า เท่า ซึ่งหากสร้างอ่างเก็บน้ำได้ ก็จะช่วยแก้ปัญหาภัยแล้ง และลดปัญหาอุทกภัยได้ การสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กขนาดกลางแบบนี้นะคะ ต้องอาศัยการสร้างที่จะต้องสร้างต่อไปเรื่อยๆ แบบหลุมขนมครกนะคะ มันถึงจะสามารถรองรับน้ำท่ามกลางความแปรปรวนสภาพภูมิอากาศได้
ถ้าดูจากข้อมูลคุณนิตยาเมื่อสักครู่นี้เราจะเห็นนะคะว่าถ้างบประมาณในการสร้างเขื่อนจะใช้อยู่ถึง สี่ถึงห้าหมื่น ล้านบาท แต่ถ้างบสำหรับการสร้างอ่างขนาดเล็กแบบนี้ แต่ว่ามันอาจจะสร้างหลายที่หน่อย แต่งบประมาณแล้วถ้าเปรียบเทียบกันน่าจะถึงไหมคะ สี่ สี่ถึงห้าหมื่น ล้านบาทเนี่ย
จริงๆแล้วถ้าสร้าง สี่ถึงห้าหมื่น ล้านบาทเฉพาะจุดจุดเดียวในอ่างจุดจุดเดียว มันก็อาจจะว่าเป็นการทุ่มงบประมาณที่สูงเกินไป แต่ถ้ากระจายอ่างคนในพื้นที่จะได้ประโยชน์มากกว่าในหลายจุด
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ระบายไปแค่จุดจุดเดียวเท่านั้นนะคะ แต่สิ่งสำคัญก็คือว่าการสร้างอ่างขนาดใหญ่แบบนี้ สร้างการมีส่วนร่วมแล้วคนยอมรับได้จริงแล้วหรือยังแล้วป่าที่บอกว่าจะสูญเสียเมื่อเทียบกับงบประมาณที่เสียไปมันคุ้มค่าได้มากหรือยัง ที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เราจะต้องมองบริบทร่วมในหลายฝ่าย เรื่องของการจัดการน้ำภาครัฐต้องเอาคนในพื้นที่เข้ามามีส่วนร่วม และอีกสำคัญก็คือเรื่องของการใช้งบประมาณก็ต้องมองประโยชน์ของคนในพื้นที่ และผู้ที่จะได้รับประโยชน์สูงสุดก็คือประชาชนเป็นหลักไม่ใช่เรื่องอื่นๆค่ะ
ค่ะ ค่ะดูเหมือนว่าเสียโมเดลนะคะที่จะเดินหน้าต่อไปได้ก็เหมือนอาจจะต้องรอเจตจำนงทางการเมืองนะคะและที่สำคัญก็คืออาจจะต้องจับตาค่ะว่าครม.ชุดใหม่นี้จะให้การสนับสนุนผลักดันงบประมาณในการที่จะผลักดันโครงการลักษณะแบบนี้ ซึ่งส่งเสริมการมีส่วนร่วม และก็ดูเหมือนว่าคนในพื้นที่เขาก็พยายามลุกขึ้นมาที่จะคิดค้นที่จะออกแบบนะคะว่าพื้นที่ของตัวเองถ้าจะแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งนั้นจะทำอย่างไรอันนี้นะคะก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ